ซาลาเปาขนมจีบเพิ่มอีกไหมคะประมาณนี้นะ ที่วัดก็คงจะไม่มีนะครับ มาใช้บริการเผาเพิ่มอีกไหมคะ ยืนอยู่หน้าประตูวัดเนาะ ใช่ไหมพระคงไม่ว่างงานขนาดนั้นหรอก พวกเราเข้าวัดเนี่ยเราไปอะไรจุดประสงค์อะ ไปทำบุญบุญอยู่ที่ไหนฮะ บุญอยู่ที่พระไปขอบุญจากพระใช่ไหมพระขอบุญหน่อย บางคนเรียกพระยังไม่ถูกเลยโดยเฉพาะเด็กตัวเล็กๆในโรงเรียนเราเนี่ยพระอาจารย์มาสอนปีก่อนพระแพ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 ะ จากพระกลายเป็นแพะแล้วครับแพะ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 ฟันหล่อๆด้วย คุณครูวิ่งให้มานับพระไปดูลูกพระมาเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7พระมาตั้ง7อัน อันหล่อๆก็มีอันกลมๆก็มี เห็นพระอาจารย์เป็นไอศครีมแล้วนะ ต้องนับให้มันถูกเลยใช่ พวกเราเป็นพี่ต้องสอนน้องใช่ไหมครับ เรียกพระอย่าไปชี้หน้าพระไม่ได้นะครับมาบางคนไม่รู้พูดกับพระเนี่ยโอ้ยพูดผิดอย่างพระอาจารย์มานี้เกิดคุณครูไม่รู้กับพระเดินไปนิมนต์นิมนต์พระพุทธเจ้าทุกรูปค่ะ พระพุทธเจ้าเลยนะเดินมานี่นะครับ บางทีมันลืมใช่ไหมครับโทรมาหาพระก็เหมือนกันฮัลโหลพระคุณเจ้าเหรอคะนี่อาตมานะคะ นี่ บางทีมันลืมใช่ไหมครับนี่อาตมานุกนะคะ ที่พระคุณเจ้าเคยไปอบรมนะคะอาตมาว่ามันดีนะคะ เอาอาตมาของพระไปใช้หมดเลยแล้วพระจะใช้อะไรล่ะทีนี้ นะคุยไปคุยมาพระก็เจริญพรนะอันนี้ก็จ้าเจริญพร ยังจะมาเจริญพรต่อพระอีก คนมันไม่เคยใช่ไหมครับคำพูดกับพระนี่บางทีโอ๊ยไม่ได้นะครับต้อง คนไหนพูดผิดนี่มันจะเป็นบาปแก่ตัวเองใช่ไหมครับ จะนิมนต์พระไปฉันข้าวนี่โทรมาแต่เช้ามืดเลยหลวงพ่อนิมนต์ไปมรณภาพที่บ้าน5 รูปค่ะ ไปอะไรนะโยมไปมรณภาพค่ะขนาดนั้นเชียวเลย เอาตั้งแต่เช้าเลยเนาะ ไปกี่รูปนะ5 รูปทำไมไม่เอาทั้งวัดเลยนะครับ ไปมรณภาพนะจะนิมนต์พระไปฉันข้าวอย่ารีบไปไหนพูดมันช้าๆก็ได้ ใช่ไหมครับ บางทีมันคุ้นกับพระมากมันพูดผิดนะครับบางทีใส่บาตรอยู่เนี่ยฝนตกปล่อยๆพระเดินบิณฑบาตมาหมามันก็วิ่งไปวิ่งมาก็จะด่าหมาไปกระทบพระอีกเฮ้ยไอ้ห่าเนี่ย ฝนตกมึงยังออกมาหากินนะเนี่ย พระอุ้มบาตรอยู่จะทำยังไงล่ะลูก พระก็ต้องจำใจรับบาตรก่อนแล้วเดินไปข้างหน้าหันหน้ามาปรึกษากันต่อไปฝนตกเราจะไม่ออกมาหากินแล้วนะ ได้ไหมด่าหมามันกระทบพระนะครับ เหมือนกับทั้งพาลูกไปพาหลานไปวัดเนี่ยไปเห็นพระฉันข้าวอาหารมันน่าอร่อยเด็กมันก็อยากจะกินใช่ไหมลูกมันเห็นปุ๊บโอ้ยอยากจะทานยายอยากจะทานเนี่ย เดี๋ยวพระฉันก่อนเองค่อยทานพระฉันก่อนเองค่อยทานเด็กมันลบเราบ่อยเข้าบ่อยเข้ายายโมโหพระแดกก่อนมึงค่อยฉัน พระกำลังจะตักข้าวเข้าปากกลายเป็นแดกเลยนะสับพระหายเกลี้ยงเลยครับโอ้ชีวิต ใช่ไหมนี่ด้วยความที่คุ้นเคยมากก็ไม่ดีนะครับเรียกพระก็ต้องเรียกให้มันถูกพวกเราเรียกพระเป็นยังไงครับเนี่ยพระมาสอนเรียกว่าพระ อาจารย์พระนานๆมาทีเรียกว่าพระวิทยากรนะแต่ถ้าเธอพูดมากแล้วไม่ค่อยฟังพระอาจารย์ก็จะกลายเป็นฆาตกรนะครับ จะฆ่าทิ้งเลยดีไหม น้องพระทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะครับใช่ไหม อยู่วัดก็เป็นพระออกนอกวัดก็เป็นพระวิทยากรเรียกพระก็ต้องเรียกให้มันชัดเรียกว่าพระอา เรียกว่าพระอา เอานายบอกให้เรียกชัดๆนะพระอา มาเรียกจารย์ได้ยังไงเดี๋ยวกะละมังตีหัวเลย เรียกพระต้องเรียกให้เต็มใช่ไหมครับเรียกว่าพระอาจารย์ อย่าเดินผ่านมาเห็นปุ๊บจารย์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  โอ้เรียกจารย์ยังไงจะเอาไปใส่ข้าวเลยใช่ไหมครับ พระอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่ชอบสังเกตเสียงใช่ไหมครับพวกเราเคยสังเกตเสียงมอไซค์ไหมวัยรุ่นเด็กแว้นบอยสกอยเกิร์ลทั้งหลายแหละ เวลาสตาร์ทมอไซค์มันดังยังไงครับตาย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  มันไม่มีคนอายุยืดนะครับพวกบิดมอเตอร์ไซค์พันนี้นะครับบิดปุ๊บก็ตาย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  วิ่งไปจอดข้าง10 ล้อ10 ล้อเห็นมันไส้เหยียบคันเร่งใส่เดี๋ยวแต่มึงเดี๋ยวแต่มึงเดี๋ยวแต่มึง เดี๋ยวแต่มึงเดี๋ยวแต่มึงเนี่ย ใช่ไหม วิ่งไปสักพักก็โผล่ ตายจริงนะครับตายเดี๋ยวแต่มึงไปยังกัน ตายแล้วก็รถอะไรมาครับปอเต็กตึงมานี่ไงรถแฟนของเจนมา รถแฟนน้องเจนมา ติดหวอขึ้นด้านหลังเลย ถามหาเลยว่าชนกันอยู่ไหนติดปุ๊บก็อยู่ไหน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 วิ่งมาเลย ก็พอมาถึงปุ๊บถึงจะเรียกรถโรงพยาบาลเธอข้ามขั้นลืมรถแฟนเขาเหรอ นะครับรถปอเต็กตึงพอเห็นมาปุ๊บยังไม่ตายก็เลยเรียกรถโรงพยาบาลใช่ไหมครับตายแล้วตายแล้ว มันแช่งมาแต่ไกลเลยนะครับทั้งที่เขายังไม่ตายนะครับ เจ้าสังเกตไหมเสียงรถอ่ะ ไม่ได้ ถ้าบ้านใครมอเตอร์ไซค์สตาร์ทเสียงเปลี่ยนมาบอกพระอาจารย์พระอาจารย์จะไปดาวให้เอาไหมสตาร์ทปุ๊บมันเสียงดังบุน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  บุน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 บอกพระอาจารย์จะไปซื้อให้ดับเครื่องกุศลประมาณนี้ มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่นะครับบุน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 ดับเครื่องกุศล กลายเป็นบุญกุศลเลย หรือมอเตอร์ไซค์บ้านใครสตาร์ทเครื่องดังสังฆทานสังฆทาน จะไปซื้อให้เอาไหมคะ คงจะทำบุญกันทั้งบ้านแน่นะครับสังฆทานสังฆทานสังฆทานเนี่ยได้ เนาะ มีไหม ไปบอกเขาทำเสียงให้หน่อยนะครับทำเสียงดีๆหน่อยสังฆทานสังฆทาน พอติดเครื่องปุ๊บวัดไหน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 ถามหาวัดเลยนะครับ ดีไหมแบบนั้นดีไหม ไม่ดี เห็นหน้าน้องเจนนี่นึกถึงรีเจนซี่บรันดีไทยนะครับ เอายืดตัวให้ตรง ไหนทำสมาธิเอ๊ะ ไหนทำสมาธิเอายืดตัวให้ตรง เคยมีโรงเรียนหนึ่งเขาทำท่าสมาธิดีๆเอาทำตามพระอาจารย์หนึ่งยกมือขึ้นครับตั้งข้อสอบโรงเรียนไหน ใครเคยเรียน2 3 4เอา เธอไป5แล้วพระอาจารย์ไปไหนแล้วเนี่ย ทำสมาธิไหม อ้าวไม่ทำสมาธิทดสอบสติก่อนทำสมาธิดีกว่าอ้าวนับ1 2 3 4สิ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4ที่นี่เขาเรียนคณิตศาสตร์แค่นี้เหรอ เหรอ อ่ะ ยืดตัวให้ตรงเอามือแตะเอวเอวหนึ่งจี้ไว้นี่เดี๋ยวทดสอบสติลองดูบางคนไม่มีเอวอ่ะ น่าเกลียดมากเลย ไม่มีเอวอ่ะพูดมาได้ยังไง นี่ก็จะเป็นน้องนุ๊กพูดนะเนี่ย น้องนุ๊กบอกเอวหายค่ะพระอาจารย์ เอวฉันอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวเอามือจี้สีข้างสองข้างเลยยืดตัวให้ตรงเอามือสองข้าง หนึ่งทดสอบสติก่อนใครไม่มีสติแสดงว่าคนนั้นเสื่อซุ่มซ่ามเหมือนส้วมซึมไม่ได้ซ่อมแซม เดี๋ยวจะเดินไปตบให้ชีวิตทรุดโทรมเลย อ้าวหนึ่ง จี้ หนึ่งจี้บางคนบ้าจี้นะครับหนึ่ง พระอาจารย์ไปสองเถอะหนึ่ง ไปสองเถอะจี้ตัวเองมันยังบ้าเลยบางคนนะ เอาไปหนึ่ง สองแต่ไหล่สามแต่หัวสี่ปมมือ ห้าแต่หัวหกแต่ไหล่เจ็ดจี้ บ้าจี้เนาะ แปดปมมือ อ่ะทดลองดูใครผิดออกมายืนข้างหน้า ออกมายืนเสนอหน้าก็ด้านหน้านะครับพูดผิด อ่ะหนึ่งเดี๋ยวก่อนนั่งสมาธิ5 นาที เดี๋ยวจะให้ดูสื่อสอบประมาณ5 นาทีพอแล้วพระอาจารย์ก็จะได้ฉันข้าวเพราะเรื่องฉันเป็นเรื่องใหญ่ ใหญ่กว่านั้นคือไม่ได้ฉัน ฉะนั้นอย่ามายุ่งเรื่องของฉัน ปล่อยให้ฉันฉันไปเถอะ และวันนี้เธอจะรู้คำว่าสมานฉันท์เป็นยังไง พระทั้งห้ารูปจะรวมกันฉันนะครับ เรียกว่าสมานฉันท์ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8หัวมากเลย ข้างหน้าเป็นหมอลำซิ่ง โอละนอ ใช่ไหม ดูหน้าตาก็เป็นคนไทยอยู่สังเกตดั้งก็ได้ คนไหนดั้งแฟบๆไม่ใช่เลยคนอีสานเนี่ยน้องเจนเป็นคนอีสานหรือเปล่าลูกเจนหายใจส่วนไหน จมูกเลยครับนึกว่าออกข้างๆพะงาบพะงาบเหมือนกระหัง คนไหนดั้งแฟบจับดูดั้งเลยเฮ้นั่นมาจากภาคไหนลูก ภาคอีสานหรือเปล่าไหนใครมาจากภาคอีสานดั้งแฟบๆเนี่ยใช่เลยเนี่ย หายใจทางผิวหนังเนี่ยบางคนเนี่ย <laughs> ร้องครับผมเลย <laughs> อ้าวใครคิดว่าคนดั้งแฟบเกิดมาจากสาเหตุอะไร พ่อแม่ไม่มีดั้งบาสโทษพ่อแม่อีกนะครับ กินข้าวเหนียวโดยไม่ต้องใช้ช้อนส้อมใช่ไหมครับป้า โอ้ยเขาเรียกเกิดจากทฤษฎีหลายหลายอย่างมาก ทฤษฎีแรกเขาบอกว่าคนอีสานชอบไปดำไร่ดำนาใช่ไหมครับก้มดำนาแล้วก็เหงื่อมันไหลก็เงยหน้าขึ้นมามันไม่มีอะไรก็เอามือปาดปาดปาดมากมันดั้งแฟบเลย อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับ <laughs> อันที่สองก็บอกว่าบรรพบุรุษคนไทยคนอีสานขึ้นเขาพระวิหารเดินพึบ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 บันไดเขาพระวิหารมันสูงชันมากใช่ไหมครับพอมันเหนื่อยก็ขาเพลีย ลงไปดั้งฟาดกับขั้นบันไดพาก แฟบอันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับ ทฤษฎีที่สามก็บอกว่าเกิดจากพฤติกรรมของการกิน คนไทยเวลาทานข้าวทานช้าๆใช่ไหมครับใส่ดนตรีเพราะๆแน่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  ออกคนละอย่างนะแต่คนอีสานเข้าไปร้าน